สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม เอ็ม จี พระนคร สาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยค่ะ และพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว MG HS ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo X Minor Change ค่ะ คันนี้เป็นรถมาใหม่เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะบอกว่าสีตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านมารับชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ความสูงของรถ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จะบอกว่าในตัว MG HS คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับนี่เลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ ตามฉบับของ เอ็ม จี เลย ก็คือจะเป็นกระจังหน้าที่เป็น Burning Grille นั่นเองค่ะ เป็นแบบเหมือนเปลวไฟนั่นเอง อ่า ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ พร้อมลวดลายค่ะ และมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ เอ็ม จี ตรงกลางที่เป็นโครเมียม พื้นหลังด้านในเป็นสีดำเงาค่ะ และในส่วนของตัวกล้องค่ะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ ในโฉม MG HS คันนี้มาพร้อมกับกันชนหน้าค่ะ ที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่อีกด้วยค่ะ เป็นสีเงินสวยตามดีไซน์เลย อา อาจิมองว่าในตัวนี้ค่ะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไฟหน้าด้วยเลย นี่เลยกับไฟหน้า Quad แอล อี ดี Projector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านบนค่ะ ที่สวยมากๆเลย เป็นขีดเส้นตัดแบบนี้เลยค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวค่ะ จะอยู่ทางด้านล่างค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าเป็นไฟเลี้ยวสองเส้นตัดแบบนี้เลย โอ้ย คือลงตัวมากๆเลยค่ะ ทำให้ด้านหน้าดูเด่นมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ขยับมาดูด้านในค่ะ ของตัวโคมค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟอนต์ เห็นไหมเอ่ย เป็น Side Light Technology นั่นเองค่ะ มีตัวลวดลายภายในโคมของไฟด้วย โอ้จะบอกว่าสวยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของตัวรถด้านข้างค่ะ ด้านนี้เลย กับนี่เลยค่ะ ยางค่ะ ยางกู๊ดเยียร์มาเลยเต็มแบบนี้เลย ทั้งสี่เส้นจากโรงงานสดๆร้อนๆเลยค่ะ สเปคยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ แล้วก็ในตัว MG HS คันนี้ค่ะ เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนล้อแม็กให้ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นสี ทูโทนนั่นเองขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็ที่เด่นสะดุดตากับคาลิเบอร์สีแดงค่ะ ทั้งสี่วงเลย เป็นคาลิเบอร์ เป็นดิสเบรกนั่นเองค่ะ ด้านหน้าค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงอีกด้วยค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลาง และด้านล่างที่เป็นสีดับเงาค่ะ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียม มีปุ่มกุญแจอัจฉริยะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ก่อนจะไปด้านบนให้ดูด้านล่างก่อน ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวกันโคลนกันรอยค่ะ ที่เป็นตัวตัดเส้นโครเมียมและตัดเส้นสีดำค่ะ ตัวเส้นสีดำตัวนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อกันระหว่างซุ้มล้อด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นี่ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนที่เป็นสีเทาหรือสีเงินนั่นเองค่ะ และในคันนี้ค่ะ MG HS หนึ่งจุดห้า Turbo X คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามานั่นเองค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตรงนี้ค่ะด้านบนจะเป็นแบบโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ลงมาที่ล้อด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ล้อด้านหลังค่ะ อย่างที่อาจิบอกไปว่าเป็นยางของ Goodyear ค่ะ สเปคยางด้านหลัง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ล้ออัลลอยสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ด้านหลังก็เป็นคาลิเบอร์สีแดงเช่นเดียวกัน ด้านหลังมาพร้อมกับดิสเบรกและระบบช่วงล่างด้านหลังที่เป็น multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ด้านหลังเขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันกับนี่เลยค่ะ ให้ดูในส่วนของไฟท้ายกันก่อนเลย ไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยค่ะ เป็นเส้นด้านในแล้วส่วนของด้านข้างที่เป็นตัวเส้นตัดเหมือนกันเลย สวยมากๆเลย มีตัวฟอนต์ของ เอช เอส ไอ แล้วก็พร้อมระบบ iSmart ค่ะ ด้านบน shark fin ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังค่ะ อืม ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ เขาได้การทำการปรับเปลี่ยนกันชนหน้าแล้วด้านหลังก็ถูกปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ มีตัวตัดเส้นขึ้นยื่นขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็เป็นตัวพื้นด้านในที่เป็นสีดำเงาค่ะ และยังมาพร้อมกับท่อคู่ด้วยค่ะ แต่ท่อคู่ตัวนี้ค่ะ ตัวท่อจะถูกซ่อนอยู่ทางด้านใน แล้วก็ใช้การตกแต่งตัวขอบด้านข้างค่ะ ที่เป็นโครเมียมทำให้รถด้านหลังดูดีมากๆเลยค่ะ นี่เลย อยู่ทางด้านนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ด้วย สี่ จุดค่ะ มีกล้องช่วยถอยจอด และที่สำคัญค่ะ ในตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ นี่ จะบอกว่ากว้างขวางมากๆเลย มีที่กันของตกหล่น นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวพรมค่ะ เป็นสีดำสวย มีพรมของตัวนี่ New MG HS มาด้วยนะเป็นตะเข็บด้ายสีแดงเลย เปิดด้านนี้ขึ้นมาจะเป็นกล่องเก็บของค่ะนะสามารถเก็บไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องการเก็บสัมภาระภายในห้องสัมภาระท้ายของเราได้เลย แล้วก็สามารถพับค่ะ ตัวเบาะของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มสัมภาระที่เป็นชิ้นใหญ่นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ที่อาจิสะดุดอยู่ตรงหนึ่งคือตัวประตูสัมภาระท้ายค่ะ จะบอกว่าเสียงเขาเบามากๆเลยค่ะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในพื้นที่ห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองกัน ก้าวตามอาจิกันเข้ามาอยู่ภายในตัวรถค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนค่ะ ไม่ติดไม่ชนเลย ภายในจะเป็นโทนสีดำเลยค่ะ จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลย มีด้ามจับด้านบน แล้วก็มีไฟส่องสว่างค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองให้ด้วย แยกกันเลยทั้งสองฝั่ง มีที่เกี่ยวของด้านบน ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นเบาะหนังค่ะ ตะเข็บด้ายสีแดง มีที่เท้าแขนค่ะหรูหราน่าใช้เลย นี่ค่ะ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำสองช่อง มีที่เก็บของตรงกลางค่ะ บุอย่างดีเลย ดูหรูหรามาก น่าใช้จริงๆ นี่ค่ะ มาดูกันต่อกับฝั่งด้านหน้ากันบ้างค่ะ ด้านนี้จะมีช่องปรับอากาศค่ะ หรือแอร์หลังมาด้วย ตัดขอบที่เป็นโครเมียมด้านล่างจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ สองช่องเลย มีช่องให้ใส่ของที่ดูออกแนวสปอร์ตค่ะ เพราะว่าเบาะของผู้โดยสารด้านหน้าและคนขับค่ะ จะเป็นเบาะสปอร์ต bucket seat นั่นเองค่ะ มากันที่ฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้กันบ้างค่ะ ก็จะมีตัวเปิดค่ะ ที่เป็นสีเงิน พร้อมตกแต่งด้วยแผงประตูด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็น soft touch นะ เป็นหนังจนถึงตรงตัวจับเปิดตรงนี้เลย นี่กดได้เลย เป็นตะเข็บด้ายสีแดงด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ ปุ่มกดกระจกค่ะ กระจกไฟฟ้า ตัดขอบสีเงินมาเหมือนกัน มีช่องวางของด้านข้างค่ะ ช่องลำโพงค่ะ มีทั้งด้านบนและด้านล่างตรงนี้เลย ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ในตัว MG HS Minorchange คันนี้ค่ะ นี่จะให้ดูด้านนี้ ที่อาจิจะให้ดูเลยก็คือในส่วนของด้านนี้ค่ะ มีช่องลำโพงด้านบนแล้วก็ ระบบเตือนมุมอับสายตาค่ะ จะบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ ถ้าถูกซ่อนอยู่ทางด้านใน เราจะได้ไม่ละสายตาจากท้องถนนเพื่อมองกระจกด้านข้างนั่นเองค่ะ นี่ก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ แบบไฟฟ้าจะเป็นกระจกไฟฟ้านี่ค่ะ ทั้งสี่บานเลย มีตัวล็อกรถ unlock รถ มีช่องวางของด้านข้างค่ะ และตรงนี้ค่ะ แผงประตูด้านข้างมีไฟ Ambient Light ค่ะ เวลาเราปรับเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ค่ะ แสงก็จะถูกเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนโหมดนั่นเองค่ะ มาก้าวเข้ามาเลย ขึ้นมาอยู่ภายในห้องโดยสารค่ะ ทางฝั่งของคนขับนั่นเอง เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ เราสามารถปรับ เอนปรับเลื่อน ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ ด้านบนค่ะ ที่รองรับสรีระของเราตรงคอด้านนี้ค่ะ จะเป็นอะคันทาร่านั่นเอง มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยค่ะ ด้านบนจะเป็นสีดำพร้อมกับมีเหมือนรูเล็กๆ เพื่อระบายความร้อนเวลาเราขับขี่ระยะทางไกลๆ เราจะถูกกำไว้แบบนี้เนาะ อาจจะมีเหงื่อออกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ดันขึ้นดันลง ดึงหน้าถอยหลังแบบนี้ค่ะ ได้สี่ทิศทางเลย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถใช้รถคันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งด้านขวากันบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะมีปุ่ม Push Start ด้านบนค่ะ ตัวปรับระดับไฟหน้ารถค่ะถึงสามระดับ ช่องนี้ก็จะมีช่องใส่เหรียญใส่บัตรหรือบัตรจอดรถบัตรทางด่วนนั่นเองค่ะ นี่ น่าใช้มากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถของ MG HS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo รุ่น X ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Minorchange ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันค่ะ มาค่ะอาจีพาทุกท่านรับชมภายในกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาตรวัดหรือเลื่อนไมล์กันค่ะ นี่ค่ะอาจีพาทุกท่านรับชมมาตรวัดและเรือนไมล์กัน จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ เป็นหน้าจอมาตรวัดที่เป็นแบบ
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก
ฟูลเลย เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยค่ะ
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยพื้นหลังด้านในค่ะ เห็นไหมว่ามีลาย Kevlar เล็กๆ เห็นไหมเอ่ย เวลาเราเปิดหน้าจอขึ้นมาค่ะ ในส่วนของตัวโหมดค่ะ ปรับเปลี่ยนโหมด ถ้าเป็นในโหมด Super Sport ค่ะ นี่จะออกในส่วนของแสงไฟเปลี่ยนนั่นเองค่ะ โอ้ สวยมากๆเลย นี่กลับเข้ามาที่โหมด normal ค่ะ เดี๋ยวลองดูโหมดอื่นกันบ้างค่ะ โหมดอื่นก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน อ่า นี่ตัวนี้จะเป็นโหมด Sport โหมด Custom อ่า เปลี่ยนสีตามโหมดเลย โหมด Eco ค่ะ ใครที่ชอบในโหมด Eco ค่ะ ก็จะจะได้เป็นสีฟ้าขึ้นมานั่นเอง นี่เป็นสัญลักษณ์ของตัวโหมด Eco เลยเนาะ ในส่วนของโหมดที่เป็นโหมดการขับขี่ normal ค่ะ จะเป็นสีเขียวค่ะ จะบอกว่าสวยทุกสีเลย นี่เลย เดี๋ยวอาจิคงไว้ที่โหมดนี้แล้วกันเนาะ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานของหน้าจอมาตรวัดหรือเรือนไมล์นั่นเองค่ะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนดูข้อมูลการใช้งานตรงด้านนี้ได้เลย โหมด Super Sport ที่อาจิกดไปค่ะ นี่การปรับเปลี่ยนหน้าจอมาตรวัดนั่นเอง สวยมากๆเลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ นี่ได้ตัว Paddle Shift มาด้วย นี่เลยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นก้านปัดน้ำฝน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ และยังมาพร้อมกับนี่เลย ทางด้านนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ปรับเปลี่ยนการใช้งานทางฝั่งด้านนี้ได้เลย มากันที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ กับจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ค่ะ จะบอกว่าใหญ่ขึ้นจริงๆให้ตรงนี้ใหญ่มากเลย เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ในส่วนของตัวฟอนต์ค่ะ พื้นหลังด้านในสีสวยมากเลย ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่ ให้เห็นกันแบบนี้ไปเลย เป็นแบบ สาม มิติค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวกล้อง แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดเป็นแบบ ทู ดี หรือ สาม ดี ก็ได้ค่ะ อ่า ทางด้านนี้ดูลมยาง นี่จะเป็นกล้องหน้าค่ะ มุมมองด้านหน้ากว้าง แล้วก็มุมมองกล้องด้านหลังค่ะ จะบอกว่ากว้างมากๆเลย ดูได้ชัดขึ้น มีระบบการตั้งค่าในส่วนของตัวกล้องมาด้วย อ่า มีวิทยุ นี่ปรับเปลี่ยนด้านนี้ได้เลย แล้วก็เหมือนอาจิสะดุดตรงนี้ค่ะ เอ อาร์ Navi ตัวนี้ค่ะ นี่เหมือนเขาทำการปรับเปลี่ยนมาใหม่ด้วย นี่นี่ค่ะ มีระบบแผนที่ ก็จะทำให้เราดูในส่วนของระบบนำทางค่ะ ได้ใหญ่ขึ้นอีกด้วย นี่ชัดแจ๋วเลย ระบบ Entertainment นี่ค่ะ โอ้แล้วก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงติดมาด้วยเหมือนกัน รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยค่ะ ลงมาด้านล่างกันบ้างค่ะ กับระบบปรับอากาศแล้วก็ช่องปรับอากาศค่ะ จะอยู่ตรงกลางด้านนี้เลย ส่วนกับปรับอุณหภูมิค่ะ นี่เราสามารถปรับในส่วนของตัวรถด้านนี้ได้เลย นี่ค่ะ หรือว่าจะใช้ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนก็ได้ค่ะ มีระบบไฟ Ambient Light ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อยู่ทางด้านนี้ สามารถเปิดปิดไฟ Ambient Light ได้ มีระบบไฟภายในรถ อ่า ระบบไฟรถ นี่มีสัญลักษณ์ของตัวฟอนต์มาด้วย เป็นไฟ Welcome Light ค่ะ อ่า การล็อกประตู กระจกมองข้างค่ะ มีให้เราตั้งค่าตัวพับกระจกแบบอัตโนมัติด้วย ยางล้อ อ่า ยางล้อค่ะ เราก็จะสามารถดูการใช้ลมยาง การเติมลมยางดูจากด้านนี้ได้เลย เผื่อกรณีฉุกเฉิน เราอาจจะไม่ได้รับรู้สึกว่าเหยียบตะปูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลย ประตูสัมภาระท้ายค่ะ นี่เป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าด้วย โอ้จะบอกว่าครบจริงๆค่ะ กับนี่เลย เดี๋ยวเราเมื่อกี้นี้ให้ดูตัวปรับอากาศเนาะ อ่ะ นี่ด้านนี้ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลยตามความต้องการค่ะ ลงมาด้านล่างกันบ้างค่ะ นี่ทางด้านนี้จะมี power outlet charge ช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ หุ้มหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง มีตัวปุ่มเปิดห้องสัมภาระท้าย สัญญาณไฟฉุกเฉิน โหมดการเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ มีปุ่มตัวช่วยลงทางลาดชัน Auto Start Stop ค่ะ นี่ Auto Hold อ่า แล้วก็จะมีส่วนของเบรกมือไฟฟ้า มีกล้อง มีกล่องเก็บของ วางของได้ด้านข้าง แล้วก็สามารถวางในส่วนของขวดน้ำได้อีก สอง จุดค่ะ ส่วนหน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นโลโก้ เอ็ม จี ตัดเส้นสีแดงค่ะ ทางด้านนี้เลย ที่เท้าแขนค่ะ ตรงกลางค่ะ จะเป็นหนังค่ะ ตะเข็บด้ายสีแดง เปิดขึ้นมาทางด้านในค่ะ พร้อมกับกล่องเก็บของค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่องลมมาด้วย ทางด้านนี้ อยากได้แบบเย็นแบบไหนสามารถเปิดปิดด้านนี้ได้เลย มากันที่เบาะของผู้โดยสารค่ะ นี่เลยค่ะ ในตัวรุ่น X คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเบาะที่เป็น Sport Bucket Seat นั่นเองค่ะ วัสดุวัสดุที่ใช้ค่ะ นี่จะเป็น Alcantara ด้วย นี่ที่รับกับสรีระที่รองคอของเราค่ะ จะเป็นแบบ Alcantara เลย หัวหมอนจะเป็นหนังค่ะ สีดำตะเข็บด้ายสีแดง ส่วนด้านล่างค่ะ ที่รับกับสรีระด้านหลังแล้วก็สะโพกของเราจะเป็นตะเข็บด้ายสีดำค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยค่ะ เราสามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการด้านนี้ได้เลย เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะ ที่อาจิบอกดูไปในส่วนของตัวรถค่ะ ไฟ ambient light ตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะมีปรับเปลี่ยนสีให้เราด้วย เราสามารถปรับได้นะ เมื่อกี้นี้ตอนขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นสีแดงค่ะ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนในตัวของโหมดนั่นเองค่ะ โหมดในการขับขี่ก็จะทำการเปลี่ยนสีให้เราเลย คอนโซลด้านหน้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง ไปดูด้านบนกันบ้างค่ะ ที่บังแดดค่ะจะเป็นสีดำ ทางฝั่งด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้จะมีกระจกให้เราได้ใช้งานด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟที่เป็นแสงสีขาวหรือไฟ แอล อี ดี นั่นเอง นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ กับด้านบนค่ะ ในตัว MG HS หนึ่งจุดห้า Turbo X Minorchange คันนี้ค่ะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟที่เป็นแบบพาโนรามาค่ะ หรือที่เขาเรียก panoramic sunroof นั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลย เราสามารถปิดและเปิดได้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวม่านด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ต้องรับไม่ต้องการรับแสงจากข้างนอก เราก็สามารถกดปิดตัวม่านด้านนี้ได้เลย เป็นแบบอัตโนมัติและเป็นแบบไฟฟ้าด้วย หรือต้องการแค่นี้ก็ทำได้ค่ะ ส่วนระบบค่ะที่ให้มาในตัว MG HS ตัว X คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะ ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนนั่นเองค่ะ เตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว MG HS คันนี้กันค่ะมาค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมกับหน้าตาเครื่องยนต์กันค่ะ นี่ตัวเปิดจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เปิดดันขึ้นมาแบบนี้เลย ใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับโช้คค้ำค่ะ ช่วยให้เราเปิดการใช้งานในกรณีฉุกเฉินได้สบายเลย แล้วก็มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ มาพร้อมกับฝาครอบเครื่องยนต์นั่นเอง มีสัญลักษณ์ตัวฟอนต์ ที จี ไอ ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ และระบบส่งกำลังของตัวรถ MG HS คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส SGE เบนซิน สี่ สูบ DOHC สิบหก วาล์วค่ะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ คูณ แปดสิบหกจุดหก มิลลิเมตรค่ะ กำลังอัด สิบจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตรงสู่ห้องเผาไหม้ GDI ค่ะ หรือที่เรียกว่า Direct Injection เองค่ะ พ่วงระบบอัดอากาศค่ะ Turbo Charger ค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch ค่ะ เจ็ด จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ สูงสุดแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า ค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่มีทั้งหมด สี่ รูปแบบค่ะ Eco Mode Normal Mode Sport แล้วก็ Super Sport ค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเครื่องยนต์คือใหญ่มาก ห้องเครื่องยนต์ใหญ่ด้วยอ่ามาค่ะ กับตัว MG HS หนึ่งจุดห้า Turbo X Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงค่ะ กับทางโชว์รูม MG พระนครสาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะอาจีต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม MG พระนครสาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ ให้อาจีได้พาทุกท่านมารับชมกับตัว MG HS Minor Change ตัว X คันนี้ค่ะ จะบอกว่าสวยทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ อย่าลืมรีบมาเป็นเจ้าของกันด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรถยนต์หรือโปรโมทค่ะ สามารถติดต่ออาจิเข้าไปได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ